สวัสดีครับ ผมขอรบกวนทั้งชุดนอนนะครับ วันนี้เรามากับสปอนเซอร์ร้าน IONIX Store ร้านขายเกม Steam ออนไลน์ ซึ่งตอนนี้จะมีโปรโมชั่นด้วย ถ้าใครไปซื้อเกมที่ IONIX Store เนี่ย จะได้ Miracle คำอวยพรพิเศษจากแม่หญิงเลียทำให้เล่น Dark Souls ได้เก่งขึ้น ฟังดูไม่น่าเชื่อแต่มันเป็นเรื่องของไสยศาสตร์นะแล้วก็SayOuiMinecraft ผู้ให้บริการ Server Minecraft ออนไลน์ ช่วงนี้ก็มีกิจกรรมด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าไปเล่น Minecraft ที่SayOuiMinecraft บ่อยๆเนี่ย ก็จะได้รับภูมิต้านทานมากขึ้น สามารถทำให้เล่น Dark Souls แล้วไม่ปาจอย ไม่ว่าจะตายกี่ทีก็ตาม อันนี้ก็ไสยศาสตร์อีกเช่นกัน ดังนั้นไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ทีนี้เข้าเรื่อง เพราะรู้สึกอายที่ตัวเองพูดอะไรไปก็ไม่รู้เมื่อกี้นี้ ยังแปลกใจทุกวันนี้ว่าทำไมสปอนเซอร์ทั้งสองเจ้ายังอยู่กับผมอยู่ <laughs> ทั้งที่ผมไม่เคยทำ title หรือว่าจะมีโฆษณาอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลย โอเค เข้าเรื่อง คือมันมีเรื่องหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นมาตั้งแต่ตอนที่เล่น Dark Souls เมื่อ 2 ปีก่อนแล้ว แล้วก็มารู้สึกว่าชัดเจนกว่าเดิม ตอนที่เล่น Dark Souls เวอร์ชัน Prepare to Die Edition ในปีนี้ ซึ่งก็คือเรื่องของบอสในช่วงหลังของเกม คือหลังจากที่เราวาง Lord Vessel แล้วเนี่ย เราจะได้เจอบอสเหลืออีกแค่ประมาณ 4 ตัว ก็คือมีนีโต้ มีน้องไอซ์ มีมังกรไร้เกียรติซีฟ แล้วก็มีโฟคิง ซึ่งสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือบอสทั้ง 4 ตัวเนี่ยจะมีวิธีการต่อสู้กับมันแตกต่างกันไปไม่เหมือนบอสตัวไหนเลย แล้วทั้ง 4 ตัวก็ไม่เหมือนกันเลยด้วย อย่างโฟคิงที่ไม่ได้ออกมาสู้แบบธรรมดาธรรมดา แต่ว่าแบ่งร่างออกมาทีละตัวทีละตัว บีบให้เราต้องรีบฆ่าเขา เหมือนกับเป็นการต่อสู้ที่แข่งกับเวลา จะมามัวอ้อยอิงอ้อยอิงเต้นรำไปเต้นรำมาก็ไม่ได้แล้ว หรืออย่างนีโต้ซึ่งตัวเขาเองจะไม่เท่าไหร่เลย ถ้าเกิดว่าเราบุกเข้าไปคุกวงในได้เนี่ย ดาบของเขาจะฟันข้ามหัวเราไปหมดเลยด้วยซ้ำ แล้วถ้าเกิดว่าใครใช้ Pyromancy จะยิ่งจัดการได้ง่ายมากๆ เพราะว่าตัวเขาเองแพ้ไฟสุดๆ แต่การต่อสู้กับนิโต้จะมีจุดเด่นตรงที่เข้ามากับลูกน้อง ทีนี้ลูกน้องของเขาตอนที่ผมไปสู้เนี่ย ผมจะเจอลูกน้องเขาแค่ 3 ตัว เป็นตัวเล็กๆเท่านั้นเองด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเราหลงเข้าไปลึกๆอย่างที่ผมเคยบอกเนี่ย เราจะได้เจอพวกกะโหลกตัวใหญ่ๆด้วย แล้วถือดาบอันเป้งๆ อันนั้นก็จะทำให้การต่อสู้ยิ่งวุ่นวายเข้าไปอีก รวมถึงยังมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกน้องของนิโต้สามารถฟื้นคืนชีวิตได้ตลอด ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครจับจุดไม่ถูก ไม่ได้เอาอาวุธสายศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยเนี่ย ก็จะทำให้การต่อสู้กับนิโต้ยากขึ้นมากๆ ถัดมากับซีฟ ซึ่งอย่างที่เห็นในวิดีโอก็คือตัวเขาเองแทบไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้ผมเลย แต่เหมือนกับตัวของเขาเนี่ยสร้างมาเพื่อที่จะรับมือกับพวกนักรบสายเวทมนต์โดยเฉพาะ คือถ้าเกิดว่าใครเล่นสายเวทมนต์เนี่ยก็ต้องอยากไปจัดการซีฟ โดยที่อยากจะตัดหางของเขาด้วย แต่ปัญหาก็คือตัวซีฟเองเนี่ยจะมีพลังป้องกันเวทมนต์ค่อนข้างสูง แล้วการต่อสู้ของเขามันจะยาก ก็เฉพาะถ้าเกิดว่าเราอยากจะตัดหางของเขานั่นแหละครับ เพราะว่าซีฟเป็นบอสหนึ่งในหลาย ๆ ตัวที่ตัดหางยากมากๆ น่าจะยากรองพอๆกับ ไม่ใช่สิไม่ใช่รองพอๆรองลงมาจากมังกรดำแคลามีดเลยด้วยซ้ำและสุดท้ายก็คือน้องไอซ์ที่น้องๆก็เห็นไปแล้วว่ามันเป็นการต่อสู้กับบอสที่แปลกประหลาดมากๆคือไม่มีแถบพลังชีวิตเป็นเรื่องเป็นราวด้วยซ้ำ ทั้ง3จุดที่เราบุกไปโจมตีน้องไอซ์เนี่ยฟันหนึ่งทีไม่ว่าจะด้วยอาวุธอะไรก็ตายหมดแม้กระทั่งลูกธนูก็ตามเป็นการต่อสู้กับบอสในแบบที่อย่าตกตายก็พอ โดยบอสทั้ง4ตัวตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับเกมพยายามจะฉีกกฎของเกมตัวเองเพื่อที่จะได้ไม่จำเจเพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้งครึ่งเกมมาเนี่ยตั้งแต่ต้นเกมจนถึงตอนที่เราสู้ที่นิวลอนโดเนี่ยเราจะได้เจอบอสที่แบบออกมาดวลกับเราตัวต่อตัวหรือว่าออกมาดวลกับเราในลักษณะที่ว่าเราจะต้องกลิ้งไปกลิ้งมากันเยอะๆหาจังหวะคือต่อสู้เหมือนกับสายเต้นรำนั่นแหละครับแล้วเราเจออย่างนั้นมาตลอดครึ่งเกมแล้วดังนั้นพอส่วนครึ่งเกมหลังเนี่ยเกมก็เลยพยายามจะหาบอสที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ตรงนี้เลยกลายเป็นเหตุผลว่าทำไมคนถึงชอบพูดกันว่าบอสที่เก่งที่สุดในเกมนี้ก็คือ Orange Steam กับ Smo เพราะว่าหลังจาก Orange Steam กับ Smo แล้วเนี่ยเราจะได้เจอแต่บอส4ตัวที่ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์แต่ว่าไม่ได้มีความยากในแบบเดิมอีกแล้ว ใช่ไหมก็คือไม่จำเป็นต้องไปยืนหาจังหวะฟันกับบอสหรือว่าไปเจอบอสลุม2ตัวใดๆทั้งสิ้นแค่หาจังหวะหรือว่าหาอาวุธไปฟันให้ถูกจุดก็พอ ดังนั้นเลยเป็นอะไรที่เข้าใจได้ที่พอตัวเกมเพิ่ม DLC Prepare to Die Edition มาเนี่ย บอสทุกตัวที่เพิ่มมาในตัว DLC ทั้งหมด4ตัวเนี่ยต่างเป็นบอสที่ต้องต่อสู้ในลักษณะของการต่อสู้แบบคุกวงในทั้งนั้นต้องหาจังหวะต้องกันดีๆแล้วก็ต้องมีอาวุธที่เหมาะสม หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นการดึงเกมกลับไปให้เราได้สู้กับบอสในลักษณะที่เราเคยชื่นชอบก็คือการได้สู้กับบอสที่ทำให้อะดรีนาลีนสูบฉีดนั่นเอง ทีนี้มาเข้าประเด็นของวิดีโอกันสักที <laughs> เมื่อกี้แค่ไล่ใช่ไหมมีประเด็นยังดีที่มีประเด็นด้วยซ้ำทีนี้ประเด็นก็คือ ไหนๆเกมก็อุตส่าห์ทำ DLC ออกมาให้เราได้เจอบอสสนุกๆแล้วเนี่ยเราก็เลยอยากจะจัดการบอสทุกตัวที่มีอยู่ในเกมให้เรียบร้อย ซึ่งถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปตอนที่ผมมาอูราซิลครั้งแรกเนี่ยผมจะได้เจอกันกับ Sanctuary Guardian ใช่ไหมครับเจ้าบอสที่เป็นไคมิล่ามีหางเป็นแมลงป่องเนี่ยเจ้าตัวนั้นผมเคยพูดไปตอนที่จัดการมันได้ว่าเรามีสูตรที่จะได้เจอมันพร้อมกันทีเดียว2ตัว สูตรที่ว่าก็คือจัดการกับเจ้าคามิล่าก่อนเสร็จปั๊บก็ดำเนินเนื้อเรื่องในส่วนของอูราซิลต่อไปจนกว่าเราจะจัดการกับอัลทอเรียสได้ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยพอเรากลับไปตรงลานที่เราเคยได้เจอกับมันเนี่ยเราจะได้เจอกับมันพร้อมกันทีเดียว2ตัวแล้ว แล้วนี่คือสิ่งที่เราจะทำกันในวิดีโอ part 39.5 นะครับก็คือไปจัดการเจ้าบอส2ตัวที่เกมแถมมาให้เรานี่แหละมันอาจจะไม่ได้เก่งเท่าตอนที่เราเจอกับมันครั้งแรกเพราะว่า HP ของมันจะน้อยกว่ามากๆแต่ว่าการที่มันปรากฏตัวพร้อมกัน2ตัวเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดี โอเคครับ คือเดี๋ยวเราจะต้องไปเจอลอร์ดกวินแล้วนะซึ่งเป็นบอสตัวสุดท้ายของเกมแล้วกับลอร์ดกวินเนี่ยมันจะต้องเป็นการต่อสู้แบบเข้าไปนัวเนียนัวเนียกันแล้วนะครับทีนี้ผมก็เลยอยากจะเหมือนกับมาดึงสัญชาตญาณกลับมาก่อนด้วยการมา warm up กับเจ้าตัวไคมิล่า2ตัวตรงนี้นะแล้วผมจะหมุนหน้าจอทำไมเนี่ยปวดหัวเลย <laughs> ยิ่งแก่ๆอยู่แล้วด้วยโอ้ย มา หวังว่าจะจัดการได้ในทีเดียวถ้าได้ในทีเดียวนี่คือไอ้ที่บ่นเมื่อกี้จะยาวกว่าตอนต่อสู้อีกใช่ไหม <laughs> แน่งแน่งอยู่ไหมอ่ะอ๋อนั่นไงอันนั้น1ตัวนะครับ แล้วก็ ตัวนี้อีก1ตัวเนาะ เอาโอเค ยาฮู โอ้โอไม่ดีซะแล้ว โอ้โอ โอ้ฮ่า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  โอเคถ้าจะยาวกว่าที่คิดเพราะว่า ผมมองไม่เห็นอีกตัวนึงอะ โอ้โห ระยะประชิดมากโอ้โอ้โอ้ โอเค ไม่ต้องดุขนาดนั้นก็ได้นะที่จริงอะ <laughs> อึนจองโมโหหน่อยแน่ หุบปากเดี๋ยวนี้เลย โอ้โอ อ๋อเมื่อกี้ผมไปพยายามที่จะด้านมากไปหน่อยนะครับเหมือนกับโอ้โห เนี่ยผมพยายามจะเขาเรียกว่าอะไรนะผมไปยืนถืออาวุธมือเดียวนานไปหน่อยนะครับ บ้า <laughs> พจนานุกรมของอึนจองไม่มีคำว่ายอมแพ้ เอาตัวนี้ก่อนมั่ง ตอนที่ผมเล่นเซฟลองเนี่ยผมจัดการได้ใน2ทีเองนะครับโอ้ยโอ้โหโดนอะไรเข้าไปเนี่ย ไอ้หยา อาฮาอาฮาอาฮา โอ้โหอย่ามาพร้อมกันสิ อาฮ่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 า อาฮ่าฮ่า ฮ่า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  ตลกใช่ไหมเนี่ย ยิงได้ยิงใหญ่โอ้ เฮ้ยเฮ้ยมัน เซฟรองมันน่าจะ โอ้โอ้ เซฟรองผมกระจอกกว่านี้ทำไมมันจัดการได้ในพริบตา ว้าว โอเคไฟหมด สนุกใหญ่เลยนะไอ้พวกบ้าหน่อยแน่ ผมยังฟันมันไม่โดนเลย อาฮ่าฮ่าฮ่ามิดพื้นเลย วิ่งหนีสุดชีวิตอาฮ่าฮ่าฮ่าโดนอะไรเข้าไป โอ้โห ไอ้หนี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  โดดไม่ทัน โอ้ หันมุมมาเจอพอดี ผมอยู่ไหนเนี่ยชีวิตฉันอยู่ไหนอ๋อติดพิษอีก อ๋อ ดูไม่ออกเลยว่าโดนอะไรเข้าไป มัน ถ้าหลอดวินง่ายกว่านี้ผมจะโมโหมาก โอ้ไม่มีแรงแม้แต่จะกินน้ำยาเพิ่มพลัง ช่วยตายสักตัวได้ไหม ไม่ตายอีกเหรอ ไอตัวนู้นใกล้ตายแล้วนี่ ไอ้มันโดนสายฟ้า โมโหจริงๆแล้วนะ เดี๋ยวดิเดี๋ยวขอเวลาโมโหนิดนึง เอง ผมพยายามจะฆ่าตัวนู้นมากเกินไปน่ะทำให้ อยู่ไหน ไม่โดนใช่ไหม โอ้ยผมไปล็อกเป้าตัวนู้นอยู่โถ่ไอ้ เอง เอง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  เองเอง โอเค โอเค ไอ้โดนพิษแล้วตายโถเอ้ยมือจากฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้วเชียว ผมงงมากเลยอะเซฟลองผมจัดการได้ใน2ทีแล้วใช้เป็นดาบนีโต้ด้วยเนี่ยทำไมมันยากขึ้นกว่าเดิมนะ <laughs> โอ้ยแล้วจัดการได้ภายในแป๊บเดียวด้วยนะครับอันนั้น อ่าฮ่าฮ่าฮ่าเกิดอะไรขึ้น พูดไม่ออก <laughs> ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เอา โอ้ยโลกแล้วอะโลกแล้ว ปะโถไอ้ บ้า ไม่ดีซะแล้วมันหยุดสองด้านอ้อ โอ้ระวังหางมัน บ้า แรงหมด ปั่นมั่วแล้วนะ อ้าวมันสลายโต <laughs> อ้าฮ่าฮ่าฮ่า อ้าฮ่า อ้าฮ่าฮ่าโชคดีไม่โดนดอกสุดท้าย <laughs> ผมทำบาปทำกรรมอะไรไว้โอ้ แกตาย โอ้โอ้ผมจะถือดาบสองมือทำไมเนี่ยโถเอ้ย โอ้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 ผมนึกว่าจะโดนฟาดด้วยพิษอีก ตายซะ ฟินเวอร์ <laughs> มันตื้นตัน โอเควิดีโอหน้าลอร์ดควีนผมชักหวั่นใจแล้วสิ โอ้ ทำไมมันเป็นแบบนี้นะผมกะว่าวิดีโอนี้มันต้องแบบ สั้น เพราะว่า save ลองของผมนะครับเลเวลแค่94เองเนี่ยแล้วผมไปจัดการลอร์ดกวีนเรียบร้อยแล้วนะครับจัดการได้ด้วยการต่อสู้เพียงรอบเดียวด้วยซ้ำอันนี้มันกลายเป็น New Game Plus แล้วเนี่ยมันแหม New Game Plus New Game Plus แล้วนะครับก็คือกลับมาที่คุกแล้วก็เริ่มต้นใหม่หมดเลยแล้วเนี่ย <laughs> แบบง่ายๆเลยนะแต่ทำไมพอ Sanctuary Garden เองก็เหมือนกัน Sanctuary Guardian เองก็เหมือนกันผมจัดการได้ภายใน2ทีเท่านั้นเองด้วยดาบนีโต้ที่ฟันช้ามากๆด้วยนะครับ บ้า วิดีโอหน้าคิดหนักโอเคครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ